กระดิ่งลมอิจิกาสึอ่ากระดิ่งลมยังไม่ได้เรียนตัวเลขก็ตามทันเห็นปะวันนี้สั่งโอ้ไฮโซเป็นภาษาคันจิด้วย ถูกต้องถูกต้องกัตสึตัวนั้นจะเป็นตัวนี้ เอตัวตัว ถ้าเราพิมพ์แบบนี้นะ ยังไงมันก็ออกคันจิให้ค่ะทุกคน คันจิตัวนี้เขียนง่าย ก็เลยเขียนได้ อันไหนเขียนยากก็เขียนไม่ได้ เขียนไม่ได้ก็จะไม่เขียน โอเค ต่อไปเดือนกุมภาค่ะนิงัตสึนิงัตสึทวนก่อนนะ ทวน สิบสอง เดือนแล้วเดี๋ยวจบ สิบสอง เดือนเสร็จแต่จะ test นะนิงัตสึนิงัตสึเวลา test มันมากจะบอกให้ テストあと最後にテストしましょうねに月เดือนอะไรเอ่ย เดือนสองคือเดือนอะไร ต้องสลับเดือนสองกลับมาเป็นภาษาไทยให้ได้ด้วยนะ บางคนจำแต่เดือนสองเดือนสองแต่ลืมไปว่าเดือนสองเดือนอะไรวะ กุมภาโอเคนิงัตสึโอ้โกโกซังไฮโซอ่ะ